เออตามติดตูดแล้วตอนนี้สี่ล้อ โอ้ยเออสวยเอ้ย เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ว้าวมาแล้ว
ลงเขาจะได้ลงเขา
อะไรเนี่ย
เฮ้ยโหไม่ได้เอาดี
น่ากลัว
เอ้ยเลยเลยเลย
ตื่นเต้นว่ะเปิดเพลงโคตรเล้าเลย อุ๊ย
บินขึ้นหลังคาทีซีด้วย
เออบินไปเลยบินไปเลย
ใช้ได้ค่ะ
มอไซค์น้องไปซิ่งไปบนหลังคาทีซีแล้ว
จริงเหรอ รอดไหม
ใช่มันโดนชนแล้วมันกระเด้งชูหลังคา
สี่ล้อ สี่ล้อ อ่า อ่า ไปย้อนกลับไปเอ้ยเกือบ เรียบร้อย ทิ้งปูนหมดแล้ว
โอ้บินบิน
ทิ้งปูนหมดไปแล้วอยู่ๆทิ้งยัง
เอ้า ทำไมขึ้นข้างหลังอะ เมื่อกี้ตอบทีซีอยู่
เออตำรวจจดเคสใหญ่เลยวะ
อุตส่าห์เอาของใช้แล้ว ทีซีค่ะเอาของใช้พยายามเช็คของ
เออไปไปบึ้นบึ้น วนวนกลับมาวนกลับมาวนกลับมาวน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  วนขึ้นเขา เล่นข้างล่างไม่ได้
ต้องขึ้นเขาอย่างเดียวเลย
เออต้องเขาอย่างเดียวอ่ะ พอดีคันนี้ตายได้เหรอเอ้ยเอาดี เออ
วิตายได้
เออตายได้ไปบิน
เหมือนเอาผ่าเลย
เออ เอาดี บินไปเลย ยิงใหญ่แล้วยิงใหญ่แล้วเอ้ยเอ้ย
ที่ไอ้ วอลบ้านมันถูกแกะพร้อมกันเลยใช่ไหม
ใช่
ที่
ชิงว่าใครได้บ้าง
ไม่เห็นมีใครมาบ้านเราเลย
เออ ไปบนไปบน
เฮ้ยมีคนเอารูปศพมาแล้ว
อือหือ เบลบนเบลบน เบลบนครับ
ทำไมรู้สึกฉับทำปกติมันซ้ายบนเสา
เออ เออ ไม่น่าจะรอด เหี้ยโดนยิง
ใครขับ
โดนยิงไอ้เนี่ย
มาดูดิใครขับ
พี่ขับพี่ขับ
ปีนเขาไหม
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ไปปีนเขาดีกว่า
วันนี้คนมันน้อยมากเลย
มีคนแคส
ขับหาธงใช่ไหม ไม่ขับหา
นี่ได้ปีนเขาไหม นี่ขอสูงที่สุดในวันที่
ใช่
วิตาดอยรออยู่หมด
จะหลุดจะหลุด
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ไหม มาขึ้นได้ไหม
ไม่หลุดไม่หลุด
ขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่ไหม
<laughs> อย่ายุ่งอ้าวอย่ายุ่ง ฮาน่าทำอะไรครับเนี่ย <laughs> ยูฮู ไปเลยจู้ เอ๊ะ โอ้ตลอชน
ต่อได้ด้วย
อะไรนะ
เขาว่านี่มันโดดออฟโดด
ยู ยูฮู
อุ้ยระวังวงสีเหลือง
ยูฮู
นี่
จะพาไปดูดาว เขาตามเรามาทำไม
เที่ยวเขากันนะทุกคน
ฮะ
BBC มีคนไหม
อาจจะมีแฟนคลับตามมาเยอะนิดนึง
ใช่เราจะไม่ดูดาวแล้วเราถอยดีกว่า ยูฮูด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 ู อ้า อ่ะ
เอ้ยดัน
นี่
ปิงเหมือนเอาผ่าเลยอ่ะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันปิงเหมือนเอาผ่าเลยอ่ะ
โอ้ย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 โดนโจรครับโดนโจรครับอันนี้
มีเหรอ มีเหรอทำไมไม่เห็นไม่เห็น
ฮาดี ยูฮู ยูฮูบินไปแล้ว
มีคนเดียว
โหได้ทั้งวันอ่ะ
ได้ทั้งวันอ่ะ แบบนี้
อยากได้ปะอยากได้ปะ
ไปแต่เลย
เออมีใครบินไหมอยู่
อีกรอบนึง
เทส3ได้ไหม บิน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 
วิได้ขับมาแต่20 นาทีด้วย
จริงเหรอยูยูนับอยู่ใช่ไหม
น้องดูเวลาอยู่
โอ้20 นาทีแล้วอันนี้ อีกไม่กี่นาทีก็เออแล้วเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวไปแล้วพี่เป็นหนึ่ง
ยู
พี่สิงห์พูดอะไรนะเมื่อกี้
ยู
สวยได้ของแล้ว
วิแต่ดอตกหนึ่งคัน
ต่อครับต่อครับต่อครับ
โอ้จริงได้ดูตัว
เดี๋ยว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 
ไอ้ตกไปสองคัน
เจ้าเจ้า
ผมจำได้ผม
ไอ้ขึ้นมาใหม่เดี๋ยว
ใกล้ๆกับ
ยูฮู
ใกล้ๆกับสะพาน
ไม่มีคน
รถไฟอ่ะ
เชียร์ไว้ยูยู
ไอ้คนเด้ง
ฮะ
รถกำลังจะไม่ไหวเด้
รถไม่ไหวแล้วยูยู
เห็นผมป่ะเห็นผมป่ะนี่ไง
รถเราไม่ไหวแล้วยูยู ยูยู
ใช่เราต้อง
สละยานไหม
ใช้ความเสี่ยงในการพุ่งลงไปข้างล่างไหม
ได้
จะได้ดูแต่ได้หน่อย
ได้ ยูยูวิ่งไง
พี่สิงห์เมมจัดอะไม่พูดอะไรเลยที่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
กำลังไปค่ะ
เอาไอ้ตั้นเอาไอ้ตั้นพี่ไป
ไม่รอดแล้วยูยูจังหวะนี้ ไม่มีแรงแล้วเออ
ใช่ใช่
เฮ้ย อย่ามากันได้ เสียเวลาอยู่กันเงี้ย เออเสียเวลาอยู่อย่างเงี้ย ยูฮู ไปแล้วจู ยูฮู
ไอ้เป็นน้อยมันอีกมากเลยนะ
ยู
โอ้ยผมเจ็บเลย
อ่ะยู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  เอาใจเย็นตลอด เฮ้ย
ผู้หญิงวิ่งนะผู้หญิงวิ่งผู้หญิงวิ่งลงข้างล่าง
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
อีกคนอ่ะ
คนละ
อีกคนไปไหน
อีกคนน่าจะแคส เป็นหนึ่งมาด้วย
คนแชท
น่าจะแคสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้เขานี่มาหน่อยให้เขาแจ้งมาหน่อย
สลบหรือเปล่าข้างล่าง
เขาบอกให้แจ้งมา อ๋อ
ข้างล่างสลบไหมครับ
เขาแจ้งมายังไง
ข้างล่าง
โอเคเห็นละเห็นละ
ข้างล่างตายไหมครับ
อยู่ๆตาย
ไม่ตายใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
อยู่ๆตาย โอ้ยอยอจับถึง
ไม่แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหน
ไหน
จับคนถึงเสียชีวิตเลยอ่ะ ทำให้คนเสียชีวิต
มีเหรอ
เขาเรียกว่าพูดแบบไม่เกรงใจ
อยู่บ้านแล้วครับ
ฮะ
อยู่บนเหรอ
พูดแบบไม่เกรงใจ
เดี๋ยวครับรถนะครับ
ตอนเราไม่ได้บอกว่าตรงนั้นมันสูง
<laughs> ไม่บอกก็รู้ตอนนั้นตายไหม
เอาเราโอ้โหตอนเราต้องบอกว่าอย่าอย่าอย่างนี้ด้วยตอนเราต้องบอกเขาด้วยนะแบบเด็กยังเล็กอยู่อ่ะ
อย่าไปรู้เหรอ
ไม่เด็กเด็กเด็กเมื่อกี้นี่กระโดดไปอะเขาไม่รู้ว่าอันนั้นสูงหรือต่ำไง
โอ้ย
ในเกม
ตอนเราต้อง
กะแบบว่า เอาไงให้รอดอย่างเดียวอะดูด้านอะ
จริงเหรอเด็กอะนะ โหน่าสงสาร
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปครับ
ไม่มีอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไป ก็โดน
ไม่มี
หลบหนีไงเฉย
จริงเหรอ
ไหน
ๆล่อไปเขาเลยลูก
เหนื่อยไหม
เว้ย
<laughs> ว้าเรียบร้อย
พี่ยูไปไหนอะพี่ตายเหรอ
เห็นชื่อขึ้นไหมเนี่ยเห็นชื่อขึ้นปะ ไปถึงมาแล้วใช่ปะเช็คเขาบอกว่าแจ้งเขาหน่อย
เห็นดิพี่ แจ้งอะไรนะ พี่สิงห์พูดว่าอะไรนะแจ้งอะไรนะพี่
โห เป็นหนึ่งแจ้งหน่อยว่าตอนที่แคสอะ เขาให้ใช่ใช่เขา
อ๋อ อ๋อพี่เป็นหนึ่งต้องแจ้งแคสด้วยเหรอ
ยูยูตายยูยูตายตกมาตาย
ห้องแคสต้องห้องแคสไม่รู้อะ
อ่าห้องแคสอะแจ้งแคสห้อง ตำรวจอะ น่าไปห้องร้องทุกข์ลองดูดิ
มาแล้วครับ